สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาออกแบบปกนะครับด้วย PowerPoint นะครับในสไตล์สีส้มดำนะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับให้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะไปที่เมนูไฟล์แล้วก็สร้างงานนำเสนอเปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่เมนูเค้าโครงเลือกว่างเปล่า แล้วก็ไปที่เมนูออกแบบนะฮะเพื่อจะทำเป็นขนาด A4 แนวตั้งนะครับมาที่ขนาดสไลด์กำหนดเอง แล้วก็นะครับตรงนี้ให้เลือกเป็น A4 นะฮะแล้วก็แนวตั้งแค่นี้เองนะครับก็ตกลงได้เลยนะครับจากนั้นคลิกให้พอดีนะครับ เราก็จะได้สไลด์นะครับแนวตั้ง A4 มาเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับกลับมาที่หน้าแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับสร้างพื้นหลังกันนะครับไปที่ รูปร่างสี่เหลี่ยมนะฮะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับอันนี้เป็น หัวเอกสารนะครับก็ไม่ต้องให้กว้างมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับจากนั้นทำการเติมสีนะครับ ใช้สีส้มนะฮะ ไปที่เติมสีเพิ่มเติมนะครับให้ส้มมัน เข้มขึ้นกันนี้อีกนิดนึงนะฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับไปที่รูปร่างสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ซูมเข้ามานะครับมันจะได้ทำง่ายๆนะ Ctrl ใช้ไว้หมุนลูกกลิ้งเข้ามานะครับแบบนี้นะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ แล้วก็นะครับ เราจะทำให้ตรงนี้มันเอียงนะครับมันเอียงมีอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกเดี๋ยวทำให้ดู2ภาพเลยนะครับ วิธีแรกก็คือวาดสามเหลี่ยมขึ้นมานะฮะวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอารูปสามเหลี่ยมมาซ้อนกันแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่รูปแรกนะครับกดชิปแช่ไว้คลิกที่รูปสามเหลี่ยม ไปที่ประสานรูปร่างแล้วก็ลบส่วนเนี่ยเราก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีที่2นะครับก็คือคลิกขวาเลยที่รูปสี่เหลี่ยมนี้แก้ไขจุด เราก็จะเห็นจุดดำอยู่4จุด จากนั้นจับนะครับจุดดำเนี่ยเอาเมาส์คลิกที่จุดดำนี้แช่ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนมาเลยนะครับเราจะเอาเอียงเท่าไหร่แล้วก็เลื่อนมานะ เมื่อพอใจแล้วเราก็ปล่อยเมาส์อย่างนี้นะครับมันก็จะได้ ภาพลักษณะเดียวกันนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราได้ภาพลักษณะนี้แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะปรับสีนะครับให้เป็นสีออกมืดๆไปเลยนะครับสีประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับไปเลือกรูปร่างนะครับพื้นฐานชื่อว่านะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวาดลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ วาดลงไปให้ความสูงเท่ากันก่อนนะครับ ความสูงเท่ากัน เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะฮะ จากนั้นปรับเอียงครับ จับจุดเหลืองตรงนี้จุดส้มตรงนี้ครับ เอียงนะครับเอียงให้มันขนานกันนะให้ขนานมันรับกันแบบนี้ แล้วค่อยนะครับย้ายนะครับ รูปนี้นะครับมาไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยเอามาต่อกันแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเทาเหมือนกันแต่มันจางลง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับไปวาดรูปสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ กดชิปแช่ไว้นะฮะแล้วก็วาดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ความสูงเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำรูปสามเหลี่ยมมาประกบตรงนี้นะฮะ นี้นะครับ ความสูงโทษทีนะฮะเดี๋ยวความสูงเราจะ วางไว้ ระดับเดียวกันกับสีส้มนะฮะระดับเดียวกันนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ ฉะนั้นรูปนี้นะครับ เราก็จะให้มันนะครับสูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมา เท่ากับสามเหลี่ยมนะฮะ และก็นะครับขยายรูปออกไปนะครับ ให้ความเอียงนะฮะให้ความเอียงมันได้ระดับเดียวกันนะฮะ แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วรูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นสีเดียวกันกับรูปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วน ด้านบนนะครับ ในส่วนด้านบนจากนั้นนะฮะจากนั้นก็นะครับ คลิกนะครับกดชิปแช่ไว้คลิกคลิกคลิกเลือกให้หมดเลย แล้วก็จัดกลุ่มเลยนะครับ คลิกขวาจัดกลุ่ม ให้เป็นรูปเดียวกันนะครับ ซูมออกมา โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ Copy มาไว้ข้างล่างนะครับ Copy มาไว้ข้างล่าง หมุนนะครับ ไปที่การหมุนพลิกแนวนอนครั้งที่1นะครับ หมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับพลิกแนวตั้ง พลิกแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะนะครับแยกกลุ่มออกมานะครับ จัดกลุ่มเสร็จก็ทำการยกเลิกการแยกนะครับ ยกเลิกการจัดกลุ่มก็เป็นการแยกกลุ่ม แล้วก็ให้นะครับปรับสีส้มตัวนี้ให้ มากขึ้นนะครับ มีพื้นที่มากขึ้นกว่าด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และเราก็ทำการนะครับสลับสีนะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นสีนะครับเข้มนะฮะจะกลายเป็นสีเข้มสีนี้นะครับ ส่วนสีนี้นะครับก็จะกลับมาเป็นสีส้ม สีส้มนะฮะ ตัวนี้ก็นะฮะ ตัวสามเหลี่ยม Ctrl Z เราทำไมไม่ได้สามเหลี่ยมตัวนี้มานะครับ Ctrl Z A อ๋อโอเคนะครับรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีส้มเหมือนกันแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ และนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกันนะครับแต่เป็นสีส้มที่เข้มกว่านะครับ เราก็เอาสีส้มธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็ไปเพิ่มเติม แล้วก็เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ โอเคนะครับที่มันช้ำหรือว่ามันส้มมากกว่า เราก็ได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ พื้นหลังนะครับคลิกขวาขึ้นมาจัดรูปแบบพื้นหลัง พื้นหลังเนี่ยจะใช้สีเทาสว่างสว่าง ประมาณนี้นะครับไม่ถึงกับขาวนะครับไม่ถึงกับขาว เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่รูปภาพเข้ามานะครับแทรกนะครับ รูปภาพจากอุปกรณ์นะครับ เราจะไปเอารูปกิจกรรมนะครับ ไปเอารูปกิจกรรมการเรียนการสอนนะก็ได้นะครับเอามาประกอบนะครับ หาภาพก่อน สัก 2-3 รูปนะฮะ 1 2 3โอเคนะครับก็แทรกเข้ามานะครับ พอได้รูปนักเรียนเสร็จแล้วนะครับก็นะฮะไปที่เมนูนะครับตรงนี้นะฮะ เค้าโครงรูปภาพนะครับเมนูเค้าโครงรูปภาพรูปแบบรูปภาพเค้าโครงรูปภาพนะฮะ แล้วเราก็มาเลือกนะครับรูปภาพที่นะครับเราจะให้มันปรากฏนะครับแบบไหนนะครับ ในที่นี้ ผมจะใช้รูปนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิกลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับอยากได้รูปใหญ่ก็ขยายขึ้นนิดนึง ขยายรูปนี้ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับให้เราทำการแปลงครับไปที่การแปลงตรงนี้นะครับแล้วก็แปลงเป็นรูปร่างมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนะครับลบตัวที่เราไม่ต้องการนะครับจะใช้ออกไปนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับผมต้องการแค่รูปวงกลมที่มันไล่กันนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ใช้นะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ พื้นหลัง เราอาจจะเอารูปตัวเองนะครับ เอามาประกอบเอกสารก็ได้นะครับไปที่เมนูแทรกรูปภาพนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ไปตัดฉากหลังนะครับ ให้ตัดฉากหลังด้วย remove.bg มาก่อนนะครับ เวลาเอามาใส่นะมันจะสวยนะครับ คล้ายๆเงี้ยนะครับ ตัดฉากหลังออกไปเลยนะครับ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด แบบนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นการใส่ข้อความนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ ฉากหลัง เอาสีเข้มขึ้นอีกนิดนึง โอเคนะครับ ตัวนี้ก็นะครับขอบนะฮะ เดี๋ยวเลือกขอบให้มัน หนาขึ้นนะ เลือกขอบให้มันหนาขึ้น ภาพมันจะได้เด่นนะฮะ อย่างนี้นะครับ ใส่เงาด้วยก็ได้นะฮะ มีเงาด้วยนะครับ ก็ดูว่าเงามันทอดไปทางไหนมันจะสวยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนของนะครับรูปภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าภาพไหนมันมืดก็ปรับสว่างได้นะครับ คลิกไปที่รูปภาพนะครับ ไปที่นะครับรูปแบบรูปภาพ การแก้ไขนะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยปรับให้รูปสว่างขึ้นได้นะฮะ บางทีภาพที่เราถ่ายมาไม่สว่างนะครับ ปรับมันก็สว่างขึ้นนะฮะ เนี่ยสว่างขึ้นนะครับ จากนั้นก็เป็นส่วนของการใส่ตัวหนังสือนะครับ หรือโลโก้แทรกโลโก้โรงเรียนเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ แทรกรูปภาพ ถ้ามีโลโก้ใส่โลโก้เข้าไปนะฮะ เราเลือกว่าจะใส่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ถ้าใส่สีเดียวกันมันจมนะฮะ เราก็อาจจะใช้วิธีการสร้างวงกลมขึ้นมาก็ได้นะฮะ นะครับ ไปใส่ไปข้างหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้รูปขึ้นมาด้านหน้านะครับ ย้ายมาไว้ข้างหน้าสุดอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เราก็ซ้อนเข้าไปนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นก็เลือกสีนะครับที่มันอ่อนๆ เงี้ยนะครับ ก็จะทำให้นะครับ โลโก้นะครับ มันไม่จมไปกับพื้นหลังนะครับ มันก็สว่างขึ้นนะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการใส่ตัวหนังสือนะครับสมมติว่านี้จะเป็นปกในเรื่องของนะครับ เป็นการ รายงานการพัฒนา ตนเอง สมมติเป็นปกรายงานการพัฒนาตนเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ให้น่าสนใจนะครับ เลือกสี ใส่เงานะตัวหนังสือสีขาวเนี่ย ถ้าจะให้เด่นก็ เลือกสีใส่เงานะครับ รายงานการพัฒนาตนเอง นะ รายบุคคล ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ ข้างล่างนะครับก็เป็นชื่อของเราเองเนาะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ขนาดฟอนต์นะครับบรรทัดต่อไป จะเป็นกลุ่มสาระนะครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นชื่อโรงเรียนนะฮะ โอเคนะฮะเราก็นะครับ ดูไซส์ดูขนาดให้เหมาะสมนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ โอเคนะครับใช้เส้นตรงนะฮะ ลากเส้นตรงนะครับ ตั้งฉากตรงนี้สักหน่อยนะครับแล้วก็ ความหนานะฮะ สี ถ้าไม่ใช้เส้นตรงก็อาจจะทำเป็นเส้นประนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไป เนี่ยนะครับ ก็โอเคละนะครับลองรันสไลด์ดูนะครับไหมครับเราก็จะได้นะครับปกนะครับที่มีดีไซน์นะครับ ออกแบบลักษณะนะครับ สวยงามนะครับ โทนส้ม ส้มดำนะฮะส้มเทาส้มดำแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราได้ปกสวยๆนะครับไม่ซ้ำใครนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่ออกแบบได้ด้วยตนเองนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับออกแบบดูนะฮะด้วย PowerPoint นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ